หือเอางั้นเลยเหรอ กลับลำใหม่กัน เดี๋ยวเช้าก็ได้ถอยออกง่ายๆ
เพราะว่าเราตื่นเช้าอยู่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใครเขาจะไปใครเขาจะออกก็ให้เขา
เออเราตื่นเช้าอยู่
ให้เขาเรียกเอาแล้วเนาะ
หนู ลงมา
มันก็จะเป็นอาการแบบ อาการแบบของขวางหน้าบ้านกันหลอกขวางแต่ว่า
ลงมาดิล่ะ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาของในหมู่บ้านนะครับ
หนูเอาเครื่องกาแฟหนูสิล่ะไม่ได้ถือของ
โอ้โหเขากำลังซ่อมแซมกำลังบิ้ว บิ้วใหม่นะครับหลังนี้ เมื่อก่อน เมื่อก่อนเป็นบ้านที่ อาคารทั้งก็ลงไปแล้ว เปล่า
โอ๊ยเธอจะถือว่า มันจะถือของเนี่ย
เมื่อก่อนตั้งแต่ตอนน้ำท่วมนะครับบ้านหลังนี้ก็จะ จะมีรอยคราบน้ำนะครับเยอะนะครับคราบน้ำเยอะมากตอนนี้ก็กำลังมีการซ่อมบำรุงนะครับซ่อมบำรุง ตอนนี้คนมาอยู่แทบจะเต็มทุกหลังแล้วนะครับ เมื่อก่อนน้ำท่วมคนหนีออกไปเยอะนะครับตอนนี้เต็ม แทบทุกหลังเหลือแค่หลังเดียวนี้กำลังบิวนะครับนอน เต็มเพื่อนพี่ๆเรานะครับ โอ้หลังนี้ซ่อมบำรุงต่อเติม อลังการเลยอ่ะว่ากันไป นี่นะครับหลังนี้แหละบ้านเราเองนะครับนี่ ที่ผมไลฟ์สดอยู่ด้านบนนะครับตอนที่ผมเป็นกระดูกทับเส้นนะครับก็อยู่หลังนี้แหละนะครับ สองล็อกใหญ่นี่ครับ ครับ รถลูกสาวนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้าน ดูดิ ฟังเสียงกบเสียงเขียดดิ เป็นทุ่งนาเสียงกบเสียงเขียดออบแอบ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  บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเช้าผมจะไลฟ์ให้ดูแต่เช้านะครับ บรรยากาศ วิวนะครับ รอบๆบ้านเป็นทุ่งนา เสียงกบเสียงเขียดออบแอบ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  พอหน้าฝนกบตัวใหญ่จะร้องโอบอาบโอบอาบเต็มแถวนี้นะ ดูดิฮะ นี่เป็นกลางคืนนะครับ ถ้าเป็นตอนเช้าจะจะวิวทิวทัศน์ดีมากครับตอนเช้า อ้าวเหรอ